วันนี้นะคะน้องมดก็มีเรื่องที่จะมาเล่าให้พวกเราฟังได้นะคะเรื่องเกี่ยวกับคุณลุงข้างบ้าน
เออ
เออทำไมถึงไม่เปิดเออ เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย
เปิดประตูเหรอเปิดประตูตรง
เออ
ระเบียงใช่ไหม
เออระเบียงบ้านเออ
หลอนเสียง เพื่อนบ้าน เสียง เอาเงียบทำไมอ่ะ
เออก็ดีแล้วที่เขาเงียบเออเงียบเออเขาเงียบมาดีแล้ว
เอาเขาเงียบเหรอ <laughs> แต่พี่หวานหัวเราะ
เออ เออ
ก็คืออาจจะเล่าเรื่องเรื่องหลอนให้ฟังแต่ฝรั่ง
เขาเขาโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมเออรับชมรับฟังใดๆเออโอเค
เขาอันนี้ รับชม อืม ก็คือเพื่อนบ้านเขาเสียเมื่อปีสองสองปีที่แล้วอ่าอันนี้เป็นคุณลุงเอ่อ ให้นามสมมติเป็นคุณลุงคุณ
Sowas da ist, ja.
คุณลุงเอ่อในคุณตาคุณยายแล้วกัน
อืมใช่คุณตาคุณยาย
แต่เป็นเป็นพี่น้องของแม่ย่าที่นี่แหละ
อืม
ก็คือแกเสียคือ ตอนที่แกเสียเราก็ไม่รู้หรอกว่าแกเสียใช่ไหมล่ะ เราก็ไม่รู้เพราะแก มีรถมารับแกก็ไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยเสียเสร็จปุ๊บ วันที่แกเสียเราไม่รู้แต่ว่า สิ่งที่แปลกก็คือมีเสียงมีเสียงเออมันจะมีเล้าไก่อยู่ข้างๆใช่ไหมตรงเนี้ยเรา
เขาเลี้ยงไก่ใช่ไหม
เขาเลี้ยงไก่ใช่
อืม
แล้วทุกเย็นตอนแกจะตอนที่แกมีชีวิตอยู่ตอนทุกเย็นแกมันแกจะมาเปิดเปิดเอ่อเล้าไก่แกแล้วมันจะมีเสียงเสียงเปิดประตู
อืม
เอ๊ะเงี้ยเออแล้วเสร็จปุ๊บเขาก็มีเสียงเขาเรียกว่าอะไรผิวปาก
ผิวปากเออแกจะเรียกไก่อืม
ผิวปากเรียกเหมือนเออเรียกไก่เหมือนเหมือนบ้านเราเรียกเรียกไก่ใช่ปะ
อืมอืม
แล้วเราก็แบบ อ๋อลุงเขามาเก็บไข่ไก่ตอนเย็นอะไรเงี้ยเราคิดอย่างนั้นใช่ไหมเราไม่รู้ไงเราก็นั่งเราก็ชอบนั่งชิลดื่ม
อืมเพราะเรายังไม่รู้ไงเออเราเข้าใจแล้ว อืม
แต่มันก็จะแบบโพเพโพเพอะไรเงี้ยประมาณหกโมงเจ็ดโมงอะไรเงี้ย
แล้วเดี๋ยวจะจะให้ดูภาพเอ่อระเบียงของบ้านมดนะจ๊ะ
อะไร เออแล้วเสร็จปุ๊บเราก็แบบว่าเออเราก็นั่งดื่มไปด้วยจุดไฟไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็ไม่เราก็ชิลๆไปอะไรเงี้ย แต่พอรู้ว่าเสร็จปุ๊บตอนอาทิตย์ต่อมา ก็คือที่เนี้ยเขาจะเป็นแบบว่าเป็นเป็นศาสนา
Hast du deinen Englischkurs
ศาสนาทางคริสต์ใช่ไหม
อืม
erledigt?
Muss ich gleich machen.
เขาก็จะแบบว่าเออสาสามสวดสวดเขาเรียกเข้าโบสถ์สามครั้งสามครั้ง
มีการเรียก อืมสามวัน
สามเออสองอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่ง
อ๋ออาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละ ครั้ง เนี่ยจน
Das Blöde ist nur, wenn man
อืม
ครบสาม ครั้ง
selber den Satz vorlesen soll.
แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บเออ
Hm. Man musst du selber vorlesen.
ก็รู้ว่าเขาเสียเพราะแม่เขาบอกอะไรเงี้ยเสียได้ประมาณอาทิตย์ หนึ่ง
Alles andere ist eigentlich
แต่ว่าเขาไม่สามารถที่ จะเผาได้โดยทันควันเขาต้องรอคิวคิวเผา
nicht so schwer.
เขาเผาหรือเขาฝัง
เผาเอ่อเผา
อ๋อเขาเผาอืมอ๋ออืมอืม
เผาแล้วก็เอากระดูกมาฝัง ทีนี้เสร็จปุ๊บเราก็ไม่ได้คิดอะไร ตอนแรกก็คิดแล้วล่ะเอ๊ะมันเราไปนั่งเมื่อวานนี้เราได้ยินเสียงใช่ปะแต่เขาเสียตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหม
อืม อืมอืม
ทีนี้เสร็จปุ๊บ เราไปนั่งอีกตรงเราไปนั่งนั่งนั่งเหมือนเหมือนเดิม ตอนประมาณเย็นๆเพ่ๆโพเพ่อะไรเงี้ยเราจะนั่งทั้งวันอยู่แล้วเราไม่ทำงานเราเลี้ยงลูกใช่ไหมล่ะ
อืม
เราก็จะแบบนั่งกินข้าวฟังเพลงนู่นนี่นั่น แล้วก็สักพักก็นั่งชิวๆไปเล่นกับลูกลูกก็เล่นไป พอมีเสียงเปิดเสียงเปิดเล้าไก่เลย
อืม
เปิด เสียงแบบ เสียงน่ากลัวเสียงเปิดเล้าไก่
ช้า
ช้าๆแล้วก็มันเสียงแบบเปิดประตูเอ๊ะเนี่ยอย่างเงี้ยไอ้เราก็แล้วไก่อ่ะมันจะมีเสียงอย่างที่เขาเคยใช้ทุกวันอ่ะเสียงผิวปากอืมที่เราคุ้นเคยแต่มันไม่ใช่เสียงนกนะมันเป็นเสียงผิวปากของเขา
ๆอืมผิวปากอืม อืม
อืม
เสร็จปุ๊บแล้วไก่อะพอเรามันได้ยินเสียงเจ้าของมามันก็จะกุ๊กกุ๊กกุ๊กมาหาอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
มันก็จะเราเราก็จ้องดูเว้ย ประตูไม่เปิดว่ะ
เออแต่ได้ยินเสียง
ดังแต่ได้ยินเสียงไก่ไอ้เราก็แบบ อุ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยกูเข้าบ้าน <laughs> เราเข้าบ้านเลย
อืม อืม
เสร็จปุ๊บ เราก็ไปอีกวันที่สามวันที่สามครั้งที่สามเราไปอีกมันก็เกิดขึ้นอีกแต่ครั้งเนี้ยแม่ย่าได้ยิน
อืมแม่ย่าได้ยินด้วย
แม่ย่าข้างล่างแม่อยู่ข้างล่าง
อืม
เขากำลังนั่งถักไอ้ผ้าพันคอผ้าไหมพรมอยู่ใช่
ถักไหมพวม อืม
แล้วแกเราก็ลงข้างล่างไปหาแม่ย่าแล้วเราก็คุยกันแล้วแกเล่าให้เราฟังว่าเนี่ยเขาได้ยินเสียง ได้ยินเสียงว่าลุงลุงเออตาข้างบ้านอะ เหมือนเสียงแกผิวปากอะ
อืม
ไอเราก็แบบไม่อยากให้แกคิดมากเราโอ้ยเสียงนกแม่ <laughs> เราว่าอย่างงี้ใช่ไหมเสียงนก
อืม
อืม
แต่ขนหัวลุกเราอ่ะมันขึ้นมันลุกแล้วไง
เพราะเราเราก็ได้ยินเหมือนกัน
คือเราคิดว่าไม่ใช่เพราะว่าเราได้ยินมาสามวันติดๆไง
อืม
แต่เขาเสียไปแล้วไง
อืม
อืม
เราก็แบบ มันจะใช่เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็เราก็แต่บ้านเราเราเราสามวันเจ็ดวันไง
อืมอืม อืมใช่เหมือนกับเขายังไม่รู้ตัวเออเขายังไม่รู้ตัว
หลังตายสามวันเจ็ดวันเขายังกลับมาอะไรเงี้ยเพราะเขาเก็บไข่ทุกวันเขาเก็บไข่ทุกวันไข่
อืม
ไข่ไก่แกเก็บทุกวันเราก็ได้ยินเสียง
แต่ตอนนี้ไม่มีไก่แล้วเนาะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เออแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้ยินแล้วอืม
ไม่มีได้ยินแล้วเออไม่ได้ยินเพราะว่าเพราะว่าไม่ได้เคยได้ออกไปข้างนอกแล้ว
เมื่อกี้นี้
ปิดประตู
เมื่อกี้นี้มดพาพาไปเดินดูหน้าบ้านเขามานะคะก็ขนลุกเหมือนกันนะรีบเดินผ่านหน้าบ้านเขากันมาบ้านเขาปิดมืดหมดเลยทุกคนอืม
ปิดประตู อืม ก็คือจะ อืม ก็คือบอกว่าทุกวันนี้จะไปทำงานเนี่ยก็ยังหลอนอยู่
อืมรีบเดินเร็ว
พารีบเดิน
เพราะบ้านอยู่ใกล้กันนิดเดียวเองทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวแม่จะไปไปถ่ายให้ดูหน้าบ้านเขาอยู่ใกล้บ้านนิดเดียว
เพราะติดกันเลยไง อืม เพราะไม่ติดกันเราคิดแบบ บางทีเรากลัวแบบว่าเฮ้ยเขาจะมานั่งเขาจะมายืนตรง
หน้าบ้านหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย
ที่จอดรถหรือเปล่าวะ เฮ้ยเขาจะมายืนตรงหน้าบันไดบ้านเขาหรือเปล่าวะอะไรเรารีบเดินไงเพราะบ้านมันต้องออกไปทางนั้นไง
เออ เพราะมดต้องเดินไปทำงานนะคะทุกคนอืม
อืม ใช่
นี่แหละเรื่องหลอนของมด
เรื่องหลอนคนเยอรมัน
อืมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะจ๊ะแต่ก็ฟังไว้เป็นอรรถรสนะ